สวัสดีครับอยู่ผมโจโฉนะครับวันนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับทำอุปกรณ์เป็นกับดักนะครับไว้ดักสัตว์นะครับในกรณีที่เราหลงอยู่ในป่าแล้วเราขาดแคลนอาหารเราไม่มีอาหารกินนะครับเราไม่มีปืนในการล่าสัตว์เราไม่มีอะไรเลยนะครับอาหารของเราเนี่ยก็หมดนะครับเหลือแค่มีดเล่มเดียวเนี่ยเราจะทำอุปกรณ์ยังไงในการล่าสัตว์นะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารนะครับในการดำรงชีวิตรอดนะครับก็หลาย อี พี ก่อนหน้านี้นะครับผมก็เคยสอนทำอุปกรณ์ดักปลาโบราณนะครับเป็นเบ็ดตกปลาโบราณนะครับแล้วก็สอนทำอุปกรณ์ดักจับสัตว์นะครับประเภทที่เป็นนกเป็นไก่ป่าไก่ฟ้าอะไรพวกนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับทำอุปกรณ์ในการดักจับสัตว์หลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นพังพรเป็นงูเป็นนกเป็นอะไรก็ได้หมดนะครับไปติดตามรับชมกันนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ใช้แค่มีดเล่มเดียวนะครับในการทำกับดักของเรานะครับส่วนกระเป๋านี่ก็แบกไว้เท่ๆนะครับไม่มีอะไรนะวางไว้ก่อน โอเค ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะ ไปทำกับดักเนี่ยอุปกรณ์ในการทำกับดักเนี่ยก็ต้องเป็นต้นไม้นะครับต้นเล็กๆเป็นกล้าต้นไม้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราอยากได้กับดักที่มีขนาดต้นที่ ใหญ่ขึ้นก็จะทำให้ได้กับดักที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดักได้สัตว์ตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสัตว์ที่เราต้องการที่จะล่าเนี่ยเป็นสัตว์ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เราก็เลือกขนาดไม้ให้มันเหมาะสมแค่นั้นเองนะครับ นี่เลย ต้นไม้นะครับกล้าต้นไม้มีเยอะแยะเลยอ่า อ่า ในที่นี้ผมจะขอใช้กล้าต้นไม้ต้นเล็กต้นหนึ่งแล้วกันคือในในป่าแบบนี้นะครับก็จะมีกล้าต้นไม้เยอะมากอยู่แล้วนะครับแล้วมันไม่สามารถที่จะโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ทุกต้นอยู่แล้วนะครับการที่เราตัดไปต้นสองต้นเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมมากมายนะครับก็ขออนุญาต ตัดต้นไม้ต้นเล็กต้นหนึ่งนะครับเพื่อไว้บอกบอกเป็นวิธีการนะครับให้กับคนที่เผื่อว่าหลงเข้าไปในป่าแล้ว จะได้มีวิธีการเอาตัวรอดได้นะครับก็ขออนุญาตตัดต้นไม้ต้นเล็กต้นหนึ่งแล้วกัน นี่นะครับผมขอตัดต้นนี้เลย อ่า นี่นะครับ ให้เราเหลาให้มันเสมอกันนะครับ แล้วให้เราเลือกมุมที่เราอยากจะ ใช้นะครับ เป็นคาน นี้นะครับอ่า ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นด้านนี้แล้วกัน โอเค ให้เราเหลาแบบนี้นะครับอ่า เหลาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้มันอ่า ราบราบเรียบๆหน่อยนะครับ อย่าให้มันมนนะครับ นี่ อ่ะดูด้านนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือด้านนี้มันจะเรียบนะครับ โอเค พอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็วางไว้ แล้วเราก็หาไม้สั้นๆอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นไกนะครับ ในการ ทำเป็นไกลั่นนะครับ อันนี้ เหลาทั้งสองด้านนะครับ ไม่ต้องใช้ยาวมากนะครับ ใช้แค่ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่สำคัญนะครับ ในการทำให้ กับดักของเราเนี่ยทำงานนะครับ อ่า อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ผมจะไม่ตัดให้มันตรงนะครับ แต่ผมจะตัดให้มันเฉียงๆหน่อยนะครับ อ่า ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมๆได้ก็จะยิ่งดีนะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นอ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้มันเฉียงๆนิดนึงนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราจะตั้งไกเนี่ย มันจะได้แบบ อ่า เป็นมุมฉากพอดีนะครับ อ่า เพราะว่าเราต้องตั้งไกให้มันเฉียงแบบนี้นะครับ อ่า เราไม่ได้ตั้งให้มันตรงนะครับ โอเค ประมาณนี้ มา อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นที่สามนะครับ โอ้ย ชิ้นที่สอง เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอเค เป็นชิ้นนี้ ลักษณะคล้ายๆกันครับ เราต้องตัดให้มันเฉียงๆหน่อยครับ เราอย่าตัดตรงนะครับ เราตัดให้มันเฉียงๆนิดนึง อ่า ประมาณนี้ โอเค นี่นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นก็จะมาประกบกันประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชิ้นนี้ ประมาณนี้ อ่า ชิ้นนี้นะครับ เฉียงขึ้นฝั่งนี้นะครับ นี่เฉียงขึ้นฝั่งนี้ ชิ้นนี้เฉียงขึ้นฝั่งนี้นะครับ ให้มันประกบกันได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า โอเค ก็อุปกรณ์หลักๆของเราก็แค่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้จะมีอยู่แค่ สามชิ้นหลักๆนะครับ ก็คือคานนะครับ คานที่ใช้ตีนะครับ คานค้ำแล้วก็คานสลักนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องยึดคานไม้ของเรานะครับ ให้อยู่ติดกับดินก่อนนะครับใช้ก้อนหินหรืออะไรก็ได้ นี่ครับทำสลักไว้นะครับ เพื่อที่จะยึดกับยึดคานไม้ของเรานะครับ ให้เข้ากับ ให้อยู่ติดกับดินนะครับเออ จึ๊บ เออ โอเค อ่า ใช้ได้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วลองเราก็ลองง้างดูนะครับ โอเค โอเคนะครับได้ ถ้าจะให้ชัวร์นะครับ เราก็ยึดอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงท้าย อีกที่หนึ่ง เพื่อความชัวร์ โอเคนะครับ โอเค ใช้ได้ ก็แค่ประมาณนี้นะครับ จริงๆไม้ของผมสั้นไปหน่อยนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ยิ่งได้ไม้ที่ยาวนะครับ ก็จะยิ่งดีนะครับ มันจะยิ่ง ให้แรงเหวี่ยงเยอะนะครับ นะครับ พอเราเตรียมคัน คันเหวี่ยงของเราได้นะครับ เราก็หา ไม้เล็กๆนะครับ มาสักสองชิ้น ผมจะใช้เป็นยอดของต้นไม้ที่เราตัดมานะครับ โอ้ มีดผมไม่ค่อยคมแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ ก็เลยไม่ค่อยได้ ใช้มีดเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้รับมีดเลย หลายคนนะครับ ก็สงสัยว่าหลายคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ทำไมเสียงผมแปลกๆนะครับ ก็ตามนั้นเลยครับ ไม่สบายนะครับ เสียงของผมมันก็เลย เพี้ยนๆไปนะครับ เสียงก็จะแปลกๆหน่อย แต่ตอนนี้เสียงของผมเนี่ยกลับมาปกติแล้วนะครับ สุขภาพร่างกายก็ กลับมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ่า ตามนี้นะครับ เราก็หากิ่งไม้เล็กๆนะครับ ไม้เล็กๆสองอันนะครับมาค้ำไว้ ลักษณะแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับ เพื่อให้อ่า คันเหวี่ยงของเราเนี่ยอยู่ในอยู่ในแนวนะครับไม่เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะครับทีนี้เราก็มาเริ่มดักกันได้เลยครับอุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้นะครับนี่เห็นไหมครับ โอเคผมลืมไปยังเหลืออุปกรณ์ชิ้นเล็กอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อ่าซึ่งเป็นคันไม้เล็กๆเป็น ไม้อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราบากนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะที่เรา เราอยากจะดักเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน กะไว้คร่าวๆประมาณนี้ โอเค มาเรามาเริ่มกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเสาค้ำนะครับอันนี้ก็คือสลัก ลั่น กับดักของเรานะครับนี่ให้เราง้างขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่า แล้วก็ให้เราค้ำกับดักของเรา ไว้ลักษณะแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ ทีนี้เนี่ย อ่า เราก็อย่าเพิ่งปล่อยนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยปุ๊บเนี่ยคานมันก็จะดีดกลับไปนะครับวิธีการของเราก็คือเราต้องทำแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับไม้ชิ้นเล็กๆชิ้นนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับในการทำให้กับดักของเราเนี่ยทำงานนะครับ อ่าฮะ โอเค ต้องค่อยๆนะครับเพราะว่ากับดักอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับอ่าแค่นี้ จบแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเวลาที่ อ่ากับดักของเราจะทำงานเนี่ย มันจะทำงานลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือเมื่อมีสัตว์ตัวเล็กๆนะครับมันเดินผ่านมานะครับ แล้ว มันลอดคือเราจะปิดช่องไว้อ่าเราจะปิดช่องไว้อ่ะเดี๋ยวเราปิดกันเลยดีกว่า นี่นะครับถ้าเราไม่อยากให้สัตว์มัน มันเลื้อยผ่านไปนะครับโดยที่ไม่ติดกับดักของเรานะครับถ้ามันไม่เหยียบไม้นะครับกับดักของเราเนี่ยก็จะไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกั้นนะครับเพื่อไม่ให้สัตว์เนี่ยมันเดินไปทางอื่นนะครับ เราจะต้องปิดไว้อ่า หาไม้หาเศษหญ้าหาอะไรก็ได้ครับมาปักไว้ เพื่อให้สัตว์เนี่ยเดินมาในที่ของเราเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็ตั้งกับดักจนเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการ ทำงานของกับดักให้ทุกคนได้ดูนะครับอันนี้ก็คือกับดักแบบที่ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราหากิ่งไม้หาอะไรเล็กๆนะครับมาขวางมาขวางไว้นะเพื่อไม่ให้สัตว์เนี่ยเดินไปทางอื่นนะครับสัตว์ก็จะต้องเดินไปในทางที่มันโล่งนะครับเพราะว่าทางอื่นเนี่ยเรากั้นไว้หมดแล้วนะครับสัตว์ก็จะเดินมานะครับ อ่าสมมุติว่าเป็นหนูตัวเล็กๆแล้วกัน สมมุตินะครับว่ามันเป็นหนูนะครับตัวเล็กๆนะครับมันก็เดินมานะครับแล้วมันก็มาเหยียบกิ่งไม้เล็กๆของเรานะครับ ตั้งนะครับก็โดนไม้ฟาดนะครับแล้วไม้ของเราเนี่ยมันก็จะหนีบกับตัวหนูไว้นะครับทำให้หนูเนี่ยตายนะครับ เอานะครับผมจะตั้งกับดักให้ดูช้าๆแล้วก็ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับแบบนี้นะครับ ให้เราจับแบบนี้ ยกขึ้นมา ตั้งไว้แบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ก่อน แล้วก็ชิ้นที่สองนะครับสลักนะครับ เสียบลงมาด้านใต้นะครับยกขึ้นมาอีก แล้วก็ไว้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับอ่าแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ ไม้คันเล็กนะครับนี่ ไว้แบบนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกข้อไหนนะครับซึ่งผมทำไว้สามจุดนะครับ ว่าเราจะเลือกแบบว่าให้ไม้มันสูงหรือว่าไม้มันต่ำนะครับถ้าสมมุติว่าผมอยากกับดักให้มันตั้งกับดักให้มันสูงมากขึ้นนะครับผมก็แค่ เลื่อนมาฝั่งนี้อ่าเป็นจุดที่สองนะครับจุดแรกอยู่ตรงนี้นะครับจุดที่สองอยู่ตรงนี้ อ่าไม้คันอ่า ไกลของผมก็จะอยู่สูงขึ้นนะครับสัตว์ที่จะมาติดก็จะต้องเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าแบบนี้ โอเคถ้าเรายิ่งตั้งกับดักสูงเท่าไหร่นะครับสัตว์ที่โอกาสที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็นสัตว์ตัวใหญ่มากเท่านั้นนะครับแต่เราก็ต้องอ่าทำคานนะครับคานค้ำให้มันสูงขึ้นด้วยแล้วก็ดึงคันเหวี่ยงนะครับให้มันสูงมากขึ้นเพื่อที่จะให้สัตว์สามารถลอดไปได้นะครับแล้วยิ่งถ้าเราดึงสูงนะคันเหวี่ยงเนี่ยก็จะยิ่งมีแรงเหวี่ยงลงมามากเท่านั้นนะเพราะว่าเรายึดด้านท้ายไว้นะครับโอเคเรามาดูการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช้าๆนะครับ นี่นะครับถ้ามีสัตว์เดินผ่านสัตว์ก็จะเหยียบปุ๊บ แล้วก็หนีบลงมานะมันก็จะทับตัวสัตว์ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยเมื่อโดนกิ่งไม้หรือว่าไม้พวกนี้นะครับฟาดลงไปนะไม่ว่าจะเป็นหัวเป็นลำตัวหรือว่าเป็นอะไรนะครับถ้าเป็นนกเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดิ้นหลุดออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยมันเหวี่ยง ทับลงมาแล้วนะครับแล้วก็ มี เสาค้ำไว้นะครับไม้อันนี้มันก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้นะครับก็จะทำให้สัตว์ติดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับกับดักของผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ มีโอกาสที่จะหลงเข้าไปอยู่ในป่านะครับแล้วขาดอาหารหรือว่าไม่สามารถที่จะหาอาหารได้นะครับเราก็พอมีหนทางเล็กๆนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตรอดอยู่ได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ไปทำดักสัตว์เล่นนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะหรอกครับเพียงแต่ว่ามันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่ มีโอกาสที่จะทำให้เราได้มาซึ่งอาหารนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย